สวัสดีครับ ในเช้าวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผมณัฐวัฒน์ นราเศรษฐพงศ์ ผู้รับใช้คริสตจักร พันธกิจของพระเจ้าอุดรธานี ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้ารับชมรับฟังพระวจนะคำด้วยกันในเช้าวันนี้ ขออัญเชิญพระคำของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่ สิบ ข้อ แปด ถึงข้อ สิบ พระคำได้กล่าวไว้ว่า ใจที่ประกอบด้วยปัญญาจะสนใจในบัญญัติ แต่คนที่พูดโง่ๆจะถึงความพินาศ ผู้ใดที่ดำเนินในความ สัตย์ซื่อก็จะดำเนินอย่างมั่นคงดี แต่ผู้ที่ทำท่าทาง ของตนให้ชั่วก็ปรากฏ แจ้งแก่คนอื่น ผู้ที่ขยับตาก็ก่อความ ยุ่งยุ่งยาก แต่ผู้ที่ตักเตือน